โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับอยู่ไหมครับมินิเกมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกม Minecraft บนเตียงกันนะครับผมในเซิร์ฟ MC-SekSin เนาะหลังจาก part ที่แล้วผมไม่ได้เล่น นะครับก็ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวหาห้องเล่นแบบคนเยอะว่ะ เดี๋ยวขอเข้าไป ให้เล่นด้วยได้ไหมตัวเธอขอเล่นด้วยเถอะนะขอเล่นด้วยมีห้องอะไรที่ให้เล่นไหมเนี่ย ขอเล่นแบบ กี่คนก็ได้อะขอให้แบบคนเต็มมันจะเต็มให้ไหมเนี่ย อีบ้าเอ้ย ดูดิ เขาเข้าไหนกันอ๋ออันนี้เหรอโอเคอันนี้ก็อันนี้วะสีเขียวอยู่จองโอเคจองสีเขียวทัน <laughs> โอ้ my god สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะไม่ต้องมาต่อยฮะไม่ต้องมาต่อย โอเคเดี๋ยวเรารอให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดเกมยังไม่เริ่มมึงยังมีธนูแล้ว โคตรโหด เกมยังไม่เริ่มมีธนูแล้วล่ะ ของเขาเถื่อนจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเว้ยเฮ้ย เจ็ดโหดว่ะ โอ้โหเดี๋ยวขอเลือกมันมีสีอะไรบ้างเนี่ย9คนขาดกี่คนขาด8ขาด7คน อ้าวชิบหายคนจะเต็มไหมเนี่ยขอคนเต็มได้ไหมเนี่ยอยากเล่นแบบ16 16อะไรอย่างเงี้ย16 16/16นะ อยากเล่นแบบทีมละ4ถ้าเล่นแค่8คนมันน่าจะเข้าแค่2ทีม ขอสัก3ทีมได้ไหม ขอสัก3ทีมจะมีใครเล่นด้วยไหมเนี่ย3ทีมขอร้องเถอะ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยโอ้โหอะไรวะ3ทีมอีบ้าเอ้ย3ทีมหน่อยเถอะ3ทีม ไม่ถึงเหรอ3ทีมไม่ถึงเหรอ โอ้เสียดาย โอ้โหเซ็ง3ทีมไม่ถึงว่ะ เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาโดเอาแย่งกันอ่ะโอเคอ่ะโอ้โหแต่งตัวอย่างเท่ เท่หรูนิดหนึ่งเอานี่กัน ไปวะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้อง ต่อบล็อกนะครับบล็อกเมื่อกี้มันบั๊ก อย่าไปสนใจเลยบล็อก ข้างหน้ามีไฟด้วยเว้ย เอ้ยไปต่อเลยต่อเลยเอ้ยไปรอโดดข้ามรอโดดข้าม ไอ้เชาะโอเคลีลามากเดี๋ยวไปก่อนนะเพื่อนนะ thank you สำหรับของที่ได้รับ ขอบล็อกเอ้ยไม่ได้ว่ะได้ชุดแทนว่ะ ได้น้ำยาครับผม โอ้โหชิบหายอันนี้ฟื้นฟูทันทีเหรอ หรือเปล่า ฟื้นฟูทันที เอ้ยออกน้อยอย่ามาโดดิเฮ้ยโอ้โหบ้าเอ้ย แม่มายืนโดทีนี่ ดวงตกเลย นั่นเกี่ยวหรือเปล่าไม่เกี่ยว <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวนะโอ้โหเพื่อนเรามันไม่กันเตียงเลยอะ เฮ้ยกันเตียงหน่อยก็ดีนะ เฮ้ยกันเตียงหน่อยก็ดีนะ ไม่มีใครคิดจะกันเตียงเลยเหรอ ปล่อยโล่ง ให้ตายเถอะ อย่าปล่อยโล่งเยี่ยงนี้สิ เอาอาหารกันครับอาหาร ตามด้วยไอ้นี่ต้องใช้10เพชรเลยอ่ะ อุ้ย10เพชรใช้เยอะว่ะ กินก่อนนะกินก่อนเอาชุดมากันบ้านก่อนแล้วกันเอาไว้ป้องกันก่อนนะครับ อาจจะ เดี๋ยวกูชุด <laughs> เดี๋ยว แลกชุดมาทำไมเยอะแยะวะ ชุดมาสองอันเลยเหรอ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง เอ้ยเพื่อนเราไปแล้วเว้ยไอ้เอาว่ะอยู่ตรงกลางได้ว่ะ สีเราต้องไฟกับสีอะไรสีโอ้โหแต่ละสี สีเรามีจำนวนคนเล่นเยอะสุดนะครับผมก็น่าจะได้เปรียบ สุดแล้วสีเรา พูดง่ายคือโกงสุดแล้ว <laughs> อีบ้าเอ้ย สีเราโกงสุดแล้วโอเคไว้อย่างนี้แหละไม่ต้องกันดี กันกากนี่แหละ ไม่มีใครมากันให้ก็โอเคกันแค่นี้แหละไปลุย ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวตรงกลางเป็นของเรา สู้มัน สู้มันแหลกสู้มันสู้มัน สู้มันเว้ย ลุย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 แต่ผมต้องการเพชรอ่ะ พอจะมีไหมเพชรเนี่ยเพชรสามารถเก็บได้ตามนี้เลย เพชร10อันจะได้ obsidian อยู่1อัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำไมบล็อกมันต่อเองวะ ขอทุบปุ๊บน้ำยาอันนี้ได้อะไรอุ้ย แอปเปิลทอง แอปเปิลทองกันเลย มึงจะมายืนอะไรอยู่ตรงนี้นะเฮ้ย โอ้โหยืนเกะกะซะไม่มี damage เท่าไหร่กระเด็นโอ้โห damage 9ว่ะ เฮ้ยแรงว่ะ อันนี้ได้เชือกครับผม นี่ได้ไม่ได้เลย นี่ได้อะไร น้ำยาฟื้นฟูอีกแล้วเหรอ ทำไมได้น้ำยาฟื้นฟูเยอะจัง ปุ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย ฟื้นฟูทันที2อันนี้เป็นฟื้นฟูเฉยๆไม่ทันที เพราะฉะนั้นอาจจะกากหน่อยนะถ้าไม่ทันที โอ้โหได้แล้วโอเคได้แล้วธนูโอ้โหหามาเนิ่นนาน โอ้ยเอ้ยเอ้ยเขามีธนูไฟว่ะ เฮ้ยเขามีหรือเรามี เดี๋ยว <laughs> what the fuck เขามีหรือเรามี น่าจะเขามีนะครับเราไม่น่าจะมีทีมเรา โอ้ข้างล่างมันก็ฟาร์มกันกระหน่ำ summer sale เลยอะ ปล่อยเข้าไปครับ เจอแล้วสีเหลืองไม่โดนโอ้เซ็งเสียดายมาก เอาไปเอาไป โอเคสีนี้มันจะไป โอเคโดนโดนอุ้ยไม่โดนโอ้ยโอ้โห แรงมาก โอ้โหต้องยิงสวนเรื่อยๆปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเขายิงมีหลักการมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อนข้างที่ยิงยากครับผม ผมว่ามันยิงยากมากเลยนะ โอ้โหโอ้โห เราไปแลกธนูมาก่อนไหม เหมือนคนนี้เขาจะมีธนูอยู่แล้วเปล่าวะ เดี๋ยวเขาต้อง safety save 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 โอ้ย โอเคโดน โดน โดน โอเคมีเพื่อนแบบยืนหลังให้ไหมเนี่ย โอเคโดนไหมโดนไหม โดนเถอะ โอเค ประมาณนี้ป่ะวะ โอ้ยจะได้ไม่ไอโดนโดนโอเคโดนสอง ถ้ามันใกล้ตายเดี๋ยวมันก็เดินน่าจะเดินหนีกลับบ้านอีกนะครับ โอเค อุ้ยเกือบโดน เราต้องรอจังหวะแบบธนูเขาวิ่งโอเคโดน โดนเยอะเลย ยิงได้เปรียบอยู่ เรายิงได้เปรียบอยู่ What the fuck โอเควิ่งชาร์จเลยก็ได้ โอเคครับโดนครับ เหมือนเขาจะดักแบบว่าไม่ให้เรามาใช่ไหมโอเคเรียบร้อยตาย ตายแล้วตายแล้วขอทุบเตียง เตียงแตก เรียบร้อยครับผมเก็บไป1สีฮะ โอเคเดี๋ยวยิง <laughs> จะหนีสิ โอเคได้แล้วครับผม1สีตอนนี้เหลือสีแดงคนเดียว ก็ไม่ยากนะเพราะว่าสีเรามันนำอยู่ สีเรามันนำอยู่เพราะว่าสีเรามันมีเยอะกว่าเนี่ยผมก็สาเหตุที่ผมไม่อยากจะเล่น ไอ้นี่ฮะ โอเคครับสีแดงครับโอเคตบครับดาบเราเหนือกว่าฮะอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับผมดาบเหนือกว่าฮะโอเคฟื้นฟูมาครับ แล้วก็ขึ้นเป็นสีแดงเลย โอเคใช้ได้อยู่ ไปครับผม ถ้าผม cast เกมแบบพูดมารยาทนี่ดีไหม แบบมีมารยาทอะไม่ปากหมาอะไรเงี้ยเหมือนคลิปนะเหมือนคลิปนะ <laughs> คือ โอ้โหพูดดีก็คลิปนี้เหรอวะเนาะใช่ปะล่ะพูดดีที่สุดก็น่าจะคลิปนี้แหละ แป๊บนึง pickaxe ไม่มีว่ะ ชิบหายชิบหายแล้ว ต้องทุบทุบ เรียบร้อยครับผมเก็บไปอีก1สีฮะ พอบอกให้พอแล้ว เรียบร้อยครับผมจบ1เกมก็ใช้เวลาไม่นานนะ5นาที 5 <laughs> นาที what the fuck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  แปลว่าอะไรวะ โอเคครับจบไป1เกมฮะโอเคออกดีกว่า หาห้องที่อุ้ยนี่ไงโอ้โห10เอา ไอ้บ้าเอ้ยเข้ามาไม่ได้เลือกทีมเลย อะโถเอ้ยได้อยู่2คนเหรอ โอเคไม่เป็นไร2คนก็ยังดีฮะ โอ้2คน ผมเสียดายเหลือเกิน เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปตรงกลางเลยเพื่อนอย่ามายืนแช่อยู่ตรงนี้ดิ ไปตรงกลางดิเฮ้ย ไอ้มันยืนแช่อยู่อย่างนี้เขาไปตรงกลางกันหมดแล้ว โอ้โหดู เนี่ยผมเกลียดแต่คนที่เขาช้าอย่างเงี้ย คือปล่อยให้คนอื่นเขานำไปหรือยังไงผมก็งงอยู่ อย่าช้าดิเราเล่นเกมมินิเกมนี้มันต้องเร็ว เราต้องเร็วไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราช้ามันจะ เสียเลย โอเคเดี๋ยวรีบรีบรีบวิ่ง ไม่กันบ้านนี่เลยโอ้ยอยากจะสื่อสารได้เหลือเกิน <laughs> อยากจะสื่อสารได้เหลือเกินบอกว่าช่วยกันบ้านหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ ต่อไปเลยต่อไปเลยใครไปถึงก่อนคนนั้นได้เปรียบ ต่อไปเลยต่อไปเลยดีมากดีมาก โอเคโอเคโอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคครับถึงแล้วโอเค วิ่งพุ่งลงเลย ได้16 16 16โอเคถือว่าใช้ได้เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่เก็บเก็บเก็บ ไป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 เก็บแล้วกันไว้ก่อนเก็บแล้วกันไว้ก่อนข้างล่าง drop แล้วลงไปเอาลงไปเอา โอเคได้อยู่ โอ้ยตายไปเนี่ยจะตายไปเนี่ยจะตายไปเนี่ย สีอื่นมายังสีอื่นมายังสีนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมันมาใครมาถึงก่อนคนนั้นมันจะได้เปรียบครับผม บอกเลยนะมาถึงก่อนได้เปรียบมากเลยนะ ต่อยไม่ถึงอีกโอ้เจริญแล้ว <laughs> ต่อยไม่ถึงอีกนะ โอเคเราได้แค่นี้เราก็พอใจแล้วครับกลับดีกว่า เพราะว่าเราอาวุธหลักของผมโอ้ยลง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 อาวุธหลักของผมมันไม่ใช่ของอย่างนี้ไง7ครับผมฝั่งนั้นก็ตบกันตรงกลางครับผมเราไม่ต้องสนใจเรากันบ้านเราดีกว่าทีนี้เพราะว่าสีเราค่อนข้างจะมีน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเสียเปรียบเยอะกว่านะครับ ผมว่าเราแลกชุดกันก่อนดีกว่าไหมขอแลกไม่ อย่าแลกผิดเหมือนรอบเมื่อกี้นะ รอบเมื่อกี้แลกผิด โอเคอาหารครับผม อาหารแล้วก็ตามด้วยธนูครับที่ต้องการ ไม่จำกัดเปลวไฟ what the fuck อันนี้15ครับผมนี่แหละที่ผมต้องการ นี่แหละโหดโกงสุดแล้ว โอเคเพื่อนฝากกันบ้านหน่อยนะ หรือว่านายจะทำยังไง เดี๋ยวเราขอเอาของก่อนอุ๊ย ไม่ได้เลยเหรอ ได้เอาได้รองเท้าไม่ดีเลยทิ้ง ไม่ดี <laughs> ไม่ดีเป็นอันต้องทิ้ง อันนี้ได้อะไรไม่ได้เลยว่างเปล่า อันนี้ได้ความหิว อุ้ยได้แอปเปิลทองว่ะอ้าว เสียงอะไรระเบิด เสียงเพื่อนระเบิดละ โอเคมา ขอได้ดินปืนอุ้ยได้ไอ้นี่ว่ะ กล่องนี่ผมแนะนำนะครับใครที่เอาไปเล่นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออตาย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 ใครที่เอากล่องเนี่ยไปเล่น ไอ้พวกคงกระพันหนามโอเคออกมาใส่นี่ดีกว่าใครที่เอากล่องเนี่ยไปเล่นแบบพวกมินิเกมนี้แหละ เอาไปแบบกันบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุณคิดผิด นะ ผมคิดว่าเป็นถ้าเราเอากล่องไปทำมันเป็นอะไรที่คิดผิดมาก นะครับเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย <laughs> คือมันมีรูถูกไหม Minecraft เวลามีกล่องมันจะมีรู ซึ่งนั่นแหละ มันไม่ดีตรงนั้นแหละฮะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องไปเอาทอเพิ่มอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้วะ จะไปได้ไหมเนี่ยถ้าผมตายคือจบ ผมคิดว่าทุกอย่างคือจบ โอ้ยไม่ตายเว้ย เขากลับบ้านไปได้เว้ย คนนี้อยู่ล่างหนึ่งคนครับลงไปฆ่าเลยโอเคใช้ได้ ขอบล็อกหน่อย Hello my friend รอยิงอยู่ข้างบน สีแดงสีแดงสีแดง สีแดงมาสีแดงมา สีแดงผมว่าผมจะมาเอาไอ้นี่ไปคราฟเลยวะ เฮ้ยผมว่าผมจะมาเอาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเพชรเพชรเพชรผมว่าผมจะมาเอาเพชรนี่ว่ะ โอเคสีแดงสีแดงเอาสีแดงสีเดียวกูนี่ว่ะ <laughs> ตกใจโอ้ยป้าเอ้ยโอ้โหจะทำให้ตกใจดิก็ว่าอยู่ทำไมสีคุ้นๆ ป้าเอ้ย โอเคตีไปตีไป คนนี้คิดจะมาไฟกับเราเหรอ ฮะฮะคิดจะยิงธนูไฟเดี๋ยวเปิดฐานก่อนอุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยโดนสองว่ะ มีสองทางเหรออีหนู สองทางโอ้ยเจ็บเลยแป๊บนึงขอเอาไอ้นี่ก่อน ขอกินไอ้นี่ด้วย ขอโดนสักนัด ขอโดนสักนัดแล้วจะรู้สึก สักนัดสักนัดสักนัดโอเคกัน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  โอเคอันนี้ต้องหลบครับผม สักนัดแล้วจะรู้สึกบอกแล้วยาพละกำลังมาเพิ่ม ยาพละกำลังมาเพิ่มยิง เฮ้ยมีใครไปสีเราปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ช่วยดูอยู่ปะเนี่ย เซิร์ฟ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  เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เพื่อนเราไม่ได้อ้าวเพื่อน ไม่ดูบ้านเลยอะโอ้โหบ้านนี้โดนสอยลงไปง่ายๆนะ โอเคครับโดน โดรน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  อย่างน้อยเราก็ขอโดตรงกลางให้เยอะที่สุดแล้วกัน อยู่ปุ๊บวะเนี่ยทำไมยิงมันไม่โดนสักที สีนี้มันสายซ่อนไว้ อ้าวโดนหนึ่งโดนหนึ่งครับ โดนไปยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายสักทีอ่ะ ขอให้มันตายก็พอละไอตัวนั้น แม่มันช่างร้ายยิ่งนัก อันนี้ถ้าเราได้เพชรไปกันบ้านก็ถือว่า ตายยากแล้ว โอ้ยแหลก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  ได้ไหมเนี่ย ข้างล่างมีทองเยอะไหม อาจจะลงไปเอาจะได้ไหมเนี่ยเอ้ย อีบ้า สีแดงยังอยู่ดีครับ โอ้ยสีแดงโหดว่ะ อย่างน้อยเพื่อนเรามันก็ช่วยอ่ะเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าเราต้องเอาสีน้ำเงินให้ลงก่อนนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะคนเยอะ แต่ถ้าเราปล่อยสีตรงนี้ไปมันว่าคิดว่ามันน่าจะ เล่นเราอะ <laughs> คิดว่ามันน่าจะเล่นเรานะ มันฆ่าเราแน่ครับ มันแบบมันไม่ปล่อยเราให้มาเหยียบตรงนี้แน่นอน ผมคิดว่าถ้าเราไปนะ กลับบ้านผมเลยไม่อยากกลับบ้านเท่าไหร่ อย่าเพิ่งมา โอเคโดนหนึ่งตัว ตายไหมเอ่ย ไม่น่าจะตาย ฝั่งนี้มีมาไหมไม่มีเนาะ เราก็กดฝั่งนี้แล้วกัน เป็นไงโดนสายกด อันนั้นสีน้ำเงิน โอ้สายเนียนนี่ว่าสีน้ำเงินสายเนียนบ้านคนอื่นนี่ว่า อะโถอะโถ สีน้ำเงินสายเนียนเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพชรอยู่ในกล่องนะ นายต้องดูด้วยนะว่าเพชรอยู่ในกล่องเดี๋ยวเรา ขอลงไปเอาทองก่อนนะเพื่อนโอ้ย19 วันโอ้ยเยอะว่ะ เดี๋ยวผมว่าเราทำเป็นทางขึ้นดีกว่าว่ะ จะได้ไม่ต้องแบบเสียเลือดลงมา โอเคอย่างนี้ก็น่าจะได้หรือเปล่า โอเคครับมีอย่างนี้ก็ สบายใจ โอเค ข้างล่างลงไปเอาทองได้เดี๋ยวเราขอกันข้างบนให้เดี๋ยวเรากันข้างบนให้ เดี๋ยวเราจะไปตีสีน้ำเงินก่อนนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องทิ้งตรงกลางไปซึ่งขอเอาเพชรไม่ใช่เดี๋ยวเอาทองไปเยอะๆก่อนแล้วกันก่อนที่จะทิ้งตรงกลางนะครับ เพราะว่ากลัวกลับมายึดใหม่ไม่ได้เพราะว่าสีแดง สีไม่ใช่สีเขียวสีเขียวมันกำลังจ้องอยู่ สีเขียวมันกำลังจ้องอยู่ เราต้องอย่าให้สีเขียวเขียวเขียวจ้องว่ะเขียวจ้องว่ะ มันจ้องว่ะมันจ้องว่ะ มันจ้องจะเอาว่ะ <laughs> มันจ้องจะเอาว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องปล่อยให้เขาไปไม่ได้ อุ้ย drop อีกแล้ว เก็บเก็บเก็บมาเก็บมา สีน้ำเงินคนเยอะเนาะ โอเคเอ้ยสีเขียวสีเขียวเฮ้ยสีเขียวทำไมมาอย่างเงี้ย เฮ้ยสีเขียวทำไมเป็นคนอย่างงี้อะครับ สีเขียวทำไมเป็นคนอย่างงี้เล่านี่ตายตายหนึ่งเก็บเก็บไปเก็บไปผมคิดว่า สีเขียวทำไมเป็นคนอย่างนี้มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย แหมเอาทีเผลอ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้เพื่อนเรากอบเพชรมาแล้ว <laughs> What the fuck Oh my god เพื่อนเรากอบเพชรมาแล้ววะ อะไรเล่า ไม่ได้ครับผมเราต้องยิงไว้ อย่าให้เข้ามาสีเขียวมาคือจุก น่าจะจุกหนักเลยอะสีเขียวมาได้โอ้ยน่าจะเล่นเก่ง น่าจะเล่นเก่งและเล่นเป็นกันด้วย ยังไงดียังไงดีเว็บยังไงดีเว็บ ขอลงมาเอาไอ้นี่อุ้ย40 อันแล้ว40 อันแล้ว40 อันแล้ว กลับไหมกลับไหมกลับไหมผมว่ากลับดีกว่าปะ ไม่น่าจะปลอดภัยไม่น่าจะปลอดภัย ว่าเรากลับดีกว่าครับค่อนข้างที่ไม่ดีแล้วแหละ ถ้าตายมาก็เสียดายแย่เลยไม่ขอกลับก่อนอย่ายิงตกนะ อย่ายิงตกนะขอร้องโอเคได้อยู่ โอเคมันไม่ตามมาเนาะ เอาไอ้นี่ก่อนเอาเหล็ก <laughs> เหล็กก่อนโอเคใช้ได้ครับไปข้ามอุ้ยเพื่อนเราโหกันหนาวว่ะ แค่นี้ก็ไม่มีใครตี <laughs> โอ้ my god โอ้ my god holy shit โอ้ my god โอเคใช้ได้อยู่ นี่เลยกันเลย <laughs> โคตรโหด โอเค เอ๊ะต้องใช้เดี๋ยวขอเอาถอดดูดาบก่อน ดาบวันนี้15ทองนะครับผมเอามาเลย โอเคเพชรเราแล้วก็ตามด้วย อันนี้โชคลาภเหรอ มี pickaxe ที่แรงกว่านี้ไหม อยากได้แบบ pickaxe enchant อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเพื่อนจะเอาของออกดี เดี๋ยวเอาของให้ นี่ เอาไปเลยนี่ของเอาไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเราขอดู ของก่อนว่ามันมีชุดดีที่สุดคือชุดอะไร อันนี้โอ้ยไม่เอาอะ เพราะมันเปลืองว่ะ ธนูเปลวไฟ เอาบล็อกไปใช้หน่อยแล้วกันเนาะ บล็อก อันนี้มาด้วยผมต้องการของในกล่องสุ่ม เอาบล็อกแล้วก็ต้องการ pickaxe ด้วยครับ pickaxe โชคลาภผมมาทำไมวะ โชคลาภโคตรไร้สาระเลย เอานี่ไปด้วยเอาบล็อกมา บล็อกต้องการ โอเคโชคลาภเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะโชคลาภจริงหรือเปล่าปึ๊บ TNT what the fuck เฮ้ยสีอะไรโดนสีเหลืองโอ้ยตกใจหมดเลย ปึ๊บเฮ้ยลองเออว่ะสีเรามัน ติด obsidian นี่ว่ะ <laughs> โอ้ใช้เวลาขุดค่อนข้างจะนานนะฮะปึ๊บได้อุ้ยได้กลับบ้านแล้วโอเคได้ไอ้นี่กลับบ้าน เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยอย่าพึ่งกลับดิ เอ้า อ๋อตกใจนึกว่าหาย เฮ้ยโอ้โหโชคลาภจริงว่ะ <laughs> What the fuck เฮ้ยได้โชคลาภจริงว่ะ ปึ๊บได้โอ้ยไม่โชคลาภแล้วเนี่ย ปึ๊บได้เป็นน้ำยาครับผมฟื้นฟู โอเคถ้าเรากินน้ำยาฟื้นฟูแล้ววิ่งเข้าบ้านมันก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ โอเคเอานี่มาครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปตรงกลางไปยึดสีเขียวกัน สีเขียวนี่ค่อนข้างที่จะอันตราย อันตรายใช้ได้เลย ผมกลัวสีเขียวนี่แหละ ไม่ได้กลัวสีไหนแล้วกลัวสีเขียวนะ โอ้สีเขียวมันโอ้โห What the heck สับเตอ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  โอ้สีเขียวโหดว่ะ สายปีนสูงว่ะ สายปีนสูงว่ะลาก่อยสายปีนสูง ลาก่อนโอ้ยเรียบร้อยโดนไหมเนี่ยโอเคได้อยู่โอ้ยได้อยู่ โอ้ยได้อยู่โอเคปิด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  ขุดไปเลยทีนี้ขุดไปเลย โอเคครับปิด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 เขาไว้ปิดเขาไว้อย่าให้เขามา โอเคสีเราเนี่ย เวลาไอ้นี่มันไม่จำเป็นครับผมว่ามันไร้สาระมากเลย โอเคโอเคสีเขียวพีชีพว่ะ ไม่ให้ค่าแถมพีชีพว่ะ อะไรวะ โอ้สีเขียวมีพีชีพว่ะ ลาก่อยอีหนู สีเขียวตายครับผมหมด เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปขอไปต่อสีอื่นเนาะ สีน้ำเงินเหรอ มาเด มาเดมาสีน้ำเงินสีน้ำเงินพร้อมบวกหรือยังโอเคเรียบร้อยครับสีน้ำเงิน เป้าหมายสีน้ำเงินคือโอ้ โอ้ยโอเคของเรานำว่ะสองคนก็เฟี้ยวได้ โอเคครับยิงโอ้โหกลับไปยันบ้าน <laughs> กลับยันบ้านเกิดอ่ะเออจริง กลับยันบ้านเกิดอ่ะ เออ โอเค โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตีแรงมาก What the fuck โอ้โหตีผมแรงมากเมื่อกี้กี่ทีน่ะ โอ้โหเพื่อนเอาของไปใช้หมดเลย ไม่เหลือไว้ให้เลย โอ้โหเพื่อนเอ้ย เขากำลังจะมาฆ่าเรานะเพื่อนเอ้ย ไม่คิดจะเหลือของไว้ให้เราหน่อยเหรอเพื่อนเอ้ย ทำไมนายเป็นคนเยี่ยงนี้ ทำไมนายเป็นคนงกเยี่ยงนี้ล่ะเพื่อน เราอุตส่าห์แบ่งปันให้นายเลยนั้นเนี่ย แม่นายอย่าใช้กับเราหมดเส โอเค thank you ยังเหลือไว้ให้อยู่ เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ อะโถเอ้ยอีบ้า โอเค ไม่เมื่อกี้ผมคิดว่าเกาะผมมันน่าจะแข็งพอนะ เออแต่เกาะโอ้ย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 โอ้โหบ้าเอ้ยมาไงเนี่ยไอตัวนี้ โอ้โหตายรอบสองไม่น่าจะชนะครับผมว่าสีเขา คนเยอะกว่า ว่าผมไปตายแน่เลย เออผมว่าผมไปอีกผมตายแน่เลย ไปตรงกลางนะหมายถึงว่าไปตรงกลางนะผมตายแน่ นี่แหละปัญหามันมาแล้ว <laughs> นี่แหละปัญหามันมาแล้ว เพื่อนก็ไม่ตีช่วยไม่ยิงช่วยเลยนะ เออเพื่อนไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วเพื่อนเอ้ย เราขอไปตรงกลางแล้วกันเนาะ โอ้โหโดน โอเคโอเค โอเคครับโดเลยครับโอเค30อันโอ้ยเขาไม่มาเก็บว่ะ เขาไม่มาเก็บว่ะโอ้โหดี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 ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ อ้าวเรียบร้อยครับผมเพื่อนตาย ตายฮะเพื่อนโอ้โหไม่ช่วยเลย เพื่อนมีก็เหมือนไม่มีอ่ะเออว่าปะ <laughs> มีก็เหมือนไม่มีอ่ะเออไม่รู้มีไปทำไม โอ้ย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 คนนี้ขอด ไอ้บ้าเอ้ยผมเพื่อนมันโอ้โหก็แค่ตัวเปล่าตัวเดียวมึงชุดเต็มมึงตีไม่ได้เหรอ โอ้ผมเซ็งกับเพื่อนมาก โอ้โหก็วิ่งมาต่อยมันหน่อยก็ได้เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ยวิ่งมาต่อยมันเลย อะโถเอ้ย เรียบร้อยตายครับผมตายรัวๆเพื่อนมัวเก็บอะไรไม่รู้ เพื่อนรอเก็บอะไรไม่รู้ตอนนี้โอเคเนี่ยต่อยรัวๆก็ตายแล้ว โอ้เพื่อนเอ้ย แย่แย่ครับผมอันนี้แหละเป็นข้อเสียของการเล่น <laughs> เล่นทีมแต่เราไม่รู้จักเขาไงเราก็เลยสั่งอาจจะสั่งเขาไม่ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดเขา โอ้แย่ว่ะ อันนี้เอาไอ้นี่มา อาหาร8 8 ปึ๊บ โอเคกินก่อน อย่าสปีดดูนะเพื่อนโอ้ฉลาดมาก ขอไอ้คนนั้นมันตีแรงจริงนะหรือว่าเขากินยาพละกำลังมาทำไมตีผมแรงจัง ทุกคนเลยผมว่าทุกคนเลยแหละตีผมแรงมาก ตีผมแรงมากครับโอ้ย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 ดาบไฟดาบไฟด้วยแบบดาบไฟว่ะดาบไฟว่ะ ตาย ไม่น่าจะชนะนะครับผมเกมนี้ แพ้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกำลังจะชนะเลย โอ้โหอะไรวะผมเสียดายรอบสองอ่ะ ไม่คือผมเห็นเพื่อนมันนึกว่าเพื่อนมันจะเห็นตรงนั้นไง ผมนึกว่าเพื่อนมันจะเห็นไอ้คนที่มันมาแล้วไงผมไม่เห็นเว้ย คือผมไม่เห็นไอ้ตัวที่มันมาบ้านเราอ่ะ คือผมไม่เห็นไงผมนึกว่าเพื่อนเราแบบ มันเห็นแล้วมันจะแบบ ช่วยตีให้เพราะผมเห็นเหมือนมันยิงกับใครอยู่ เหมือนมันยิงธนูใส่ใครสักคน นั่นแหละครับผมนึกว่ามันจะเห็นไง นึกว่ามันจะแบบข้ามไปฆ่าให้แต่ก็ไม่เลย โอ้ยเพื่อนเอ้ย หมดหนทางแล้วแหละน่าจะแพ้แล้วเนาะอ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืม กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ มันไม่น่าจะชนะแล้วแหละยอมยอมยอมรอบนี้ยอมมาก ให้ตายเถอะอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย เซิร์ฟอย่าแหลกสิเซิร์ฟ ผมขอตบไอ้นี่ได้ป่ะผมหมั่นไส้มันอะ ผมหมั่นไส้นี่มากนี่ตบสักที ตบสักทีมันไส้มานาน <laughs> ไอ้บ้าหรือว่าเราจะยังไม่เลิกดิเดี๋ยวขอตายอีกรอบก่อนแล้วกัน ผมขอตายอีกรอบขอตายอีกรอบ ผมขอตายอีกรอบก่อนเดี๋ยวค่อยเลิกเดี๋ยวค่อยเลิก เนี่ยมันมาแบบ ผมหมั่นไส้ตัวเนี้ย หมั่นไส้มันมากอะ เป็นไรไม่รู้หมั่นไส้มันอะ มันน่าหมั่นไส้นะไอ้ตัวเนี้ย ให้เพื่อนไปเลยครับผม มันไม่น่าจะทุบ obsidian เราได้ <laughs> โอ้ my god ไม่น่าจะทุบ obsidian เราได้นะ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทุบได้ นี่ได้มา6อัน 6 อันเดี๋ยวต้องการชุดเพชรทั้งตัวแล้วก็ของคืนว่ะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวสู้ไปเรื่อยๆเลยแพ้ช่างมัน ไปโอ้ยอย่าแหลกสินั่นไงเรียบร้อย <laughs> อีบ้าเอ้ยกำลังจะเล่นดีๆเลยโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมนะครับผมลาก่อนสวัสดีครับก็ตามนั้นแหละกำลังจะเล่นหนุกๆอีบ้าไอ้เซิร์ฟขอรอบหน้าไปเล่นต่างประเทศแล้วกันเนาะ ขี้เกียจเล่นในไทยแล้วอะในไทยแม่งมีปัญหาบ่อยๆได้ข่าวว่าเร็วๆนี้ต่างประเทศกูก็เพิ่งหลุดมาไม่ใช่เหรออีบ้า